ความคืบหน้าคดีที่นายปริญญ์ พานิชภักดิ์ อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ข่มขืนอนาจารหญิงสาวหลายราย ซึ่งมีผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดี ขณะนี้รวม 15 คดี ในวันนี้นายปริญญ์ยังคงเดินสายเข้ารับทราบข้อหาอย่างต่อเนื่อง โดยช่วงเวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมาที่สน.ลุมพินี นายปริญญ์พร้อมด้วยทนายความเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อหากระทำอนาจารต่อหน้าธารกำนัล โดยปกติแล้วนายปริญญ์จะเดินทางมาด้วยรถยนต์ยี่ห้อ BMW ซีรีส์ 7 สีขาวทะเบียนป้ายแดง แต่วันนี้พบว่านายปริญญ์เดินทางมาด้วยรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวแทน ภายหลังนายปริญญ์เดินทางมาถึงสน.ลุมพินีพบว่าพยายามเลี่ยงสื่อมวลชนและเข้าพบพนักงานสอบสวนที่บริเวณชั้น 2 ในทันทีสำหรับคดีนี้ผู้เสียหายอายุ 26 ปีทำธุรกิจส่วนตัวถูกลวนลามโดยเหตุเกิดวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา ต่อมาเวลา 11 นาฬิกาตำรวจลุมพินีนำตัวนายปริญญ์ฝากขังต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ก่อนทนายความจะยื่นคำร้องขอประกันปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งพนักงานสอบสวนขอคัดค้านการประกันภายหลังทนายความของนายปริญญ์ยื่นคำร้องขอประกันทั้งนี้ศาลพิจารณาคำร้องแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยตีราคาหลักทรัพย์ 200,000 บาทกำหนดเงื่อนไขคือห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาลภายหลังได้รับการประกันนายปริญญ์ได้รับการปล่อยตัวทันทีก่อนจะเดินทางออกจากห้องฝากขังของศาลด้วยสีหน้าเรียบเฉยโดยไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดส่วนนายพิรณัฐวงศ์สวัสดิ์ทนายความของนายปริญญ์เปิดเผยถึงกรณีแชทหลุดในแอปพลิเคชัน LINE ของนายปริญญ์กับผู้เสียหายรายหนึ่งว่าแชทดังกล่าวเป็นแชทจริงแชทนี้จะใช้ในการต่อสู้คดีคดีหนึ่งที่จะเป็นหลักฐานในการฟ้องกลับขณะนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมส่วนหนึ่งได้ส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนพร้อมให้ข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนแชทนี้เป็นของผู้เสียหายรายใดนั้นขออนุญาตไม่ลงในรายละเอียดเพราะจะมีผลต่อรูปคดีพร้อมยืนยันว่าแชทดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถหักล้างได้แต่ต้องมีพยานบุคคลมาประกอบเพิ่มเติมและเชื่อว่าพยานหลักฐานชิ้นนี้จะสามารถต่อสู้คดีให้กับนายปริญญ์ได้ส่วนจำนวนแชททนายพิรณัฐระบุว่ามีจำนวนมากกว่านี้ทีมทนายกำลังพยายามรวบรวมข้อมูลให้รอบคอบและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายมากที่สุดเหมือนกับที่ตำรวจพยายามรวบรวมสำนวนให้ดีที่สุดเช่นเดียวกันสำหรับคดีอนาจารของนายปริญญ์มีผู้เสียหายแจ้งความร้องทุกข์ที่สน.ลุมพินีทั้งหมด 9 คดี วันนี้เป็นคดีที่ 4 ที่พนักงานสอบสวนเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหายังเหลืออีก 5 คดีที่พนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานก่อนจะออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาด้วยเช่นกันโดยทั้งหมดได้สอบปากคำผู้เสียหายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว